สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่ๆไทยลาวทุกทุกท่านครับบ่าวมิตรก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับผมขอให้ FC ทุกท่านนะสุขภาพแข็งแรง นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะบ่าวมิตรก็จะพาท่านผู้ชมมารับชมอีกสิ่งหนึ่งที่ฝีมือของคนไทยผลิตขึ้นมาเองนะครับผมก็คือ โดรนไร้คนขับนะครับผมก็ ที่ผ่านมานะครับผมบ่าวมิตรก็เคย reaction เคยนำคลิปมาให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้รับชมก็ มากมายนะครับผมก็เป็นฝีมือของคนไทยทั้งนั้นนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ก็คนไทยนะครับกองทัพ อากาศไทยนะครับผมผลิต โดรนไร้คนขับขับเคลื่อนด้วยระบบ โซลาร์เซลล์หรือว่าแสงอาทิตย์นะครับผมนี่ก็คือภูมิปัญญาของคนไทยนะครับ ความฉลาดนะ ความคนไทยนะมีความคิดนะครับผมความคิดที่ชาญฉลาดนั่นแหละท่านผู้ชมครับนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับไปรับชมกับบาเม็ดเลยก่อนอื่นบาเม็ดต้องขออนุญาตทางช่องนะครับผม ไทย PBS นะครับผมบาเม็ดมาขอ react หรือว่านำคลิปมาเผยแพร่ต่อนะครับผมให้FC ทุกท่านนะได้รับชมกันนะนี่คือฝีมือของคนไทยครับไปรับชมกับบาเม็ดเลย
จุดเด่นของมันก็คือ M SOlar-X เนี่ยเป็นอากาศยานพลังงานแสงอาทิตย์ลำแรกของอาเซียนครับ แล้วก็เนื่องจากมันใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่ประกอบกันครับ จึงทำให้ M SOlar-X เนี่ยมีระยะเวลาบินนานกว่าอากาศยานไร้คนขับขนาดเดียวกันทั่วไปครับ ถ้าเป็น M SOlar-X ในโหมด Fixed Wing เนี่ยสามารถบินแบบไม่ใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยบินได้ 4 ชั่วโมง แต่ถ้าใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณแดดก็จะสามารถบินได้นานถึง 7-10 ชั่วโมง M SOlar-X นะครับเป็นผลงานของกองทัพอากาศครับ โดยโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชครับ มีที่มาจากโจทย์วิจัยครับ ซึ่งเดิมเนี่ยอากาศยานไร้คนขับทั่วไปที่ทำภารกิจลาดตระเวนป้องกันที่ตั้งเนี่ยครับ มีเวลาบินแค่เพียง 30 นาที หรือแม้กระทั่งอากาศยานที่กองทัพอากาศเคยวิจัยมาเนี่ยก็บินได้แค่ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ เราจึงมีโจทย์วิจัยครับที่จะเพิ่มเวลาบินให้กับอากาศยานที่มีใช้งานในกองทัพอากาศครับ จากที่ออกแบบมาครับด้วยระบบสื่อสารบินได้ประมาณ 15 กิโลครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของ M SOlar-X นะครับมีเพิ่มเติมอีกก็คือ M SOlar-X เนี่ยเป็นอากาศยานซึ่งเป็นการดำเนินการวิจัยเองครับภายในกองทัพอากาศโดยโรงเรียนเรืออากาศ เพราะฉะนั้นครับมันมาจากงานวิศวกรรม ซึ่งมาจากการออกแบบโครงสร้างอากาศยานเองครับ ออกแบบทางอากาศพลศาสตร์เอง รวมถึงการเขียนโปรแกรมควบคุมสถานีควบคุมภาคพื้นเองครับ ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นงานวิจัย UAV ของคนไทยโดยเฉพาะเลยครับ อันนี้เป็นหนึ่งในอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ M SOlar-X ปัจจุบัน M SOlar-X มีใช้งานแล้ว 2 หน่วยงานครับ คือใช้งานภายในกองทัพอากาศครับ ใช้งานที่กองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ 9 จังหวัดปัตตานี ใช้ในการลาดตระเวนป้องกันที่ตั้ง ในขณะเดียวกันครับ ปัจจุบัน M SOlar-X ก็มีใช้งานกับหน่วยทหารนาวิกโยธินครับใช้งานในภารกิจป้องกันชายแดนที่จังหวัดจันทบุรีครับ ก็มีทั้งใช้งานในกองทัพอากาศและก็ใช้งานในกองทัพเรือครับ คือ M SOlar-X เนี่ยเป็นอากาศยานซึ่งเราออกแบบเองทั้งตัวลำแล้วก็ทางด้านตัวโปรแกรม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันออกแบบมาโดยคนไทย มันก็จะออกแบบมาเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานให้คนไทยโดยเฉพาะ แล้วก็เนื่องจากเป็นงานวิจัยซึ่งกองทัพอากาศทำเองครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานเนี่ยมีสิ่งที่ต้องการให้เพิ่มเติม หรือต้องการให้ปรับปรุงประการใดเนี่ยเราในฐานะนักวิจัยครับเราสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของผู้ใช้งานได้ทันทีครับ
นอกจากบริษัทอุตสาหกรรมบินจะมีโครงการด้านการซ่อมบำรุงอากาศยานแล้ว เรามองว่า อุตสาหกรรมด้านอื่นๆในด้านความมั่นคง ยังมีความสำคัญเช่นเดียวกันโดยปัจจุบันระบบอากาศยานไร้คนขับมีความสำคัญอย่างมากในปัจจุบันดังนั้นบริษัทอุตสาหกรรมการบินจึงได้เล็งเห็นนะครับว่าระบบอากาศยานไร้คนขับเนี่ยมีความสำคัญจำเป็นต้องพัฒนาแล้วก็ต้องยืนอยู่ในขาของตนเองผลิตได้ในประเทศเป็นสิ่งสำคัญ โรงเรียนเดินอากาศมีโครงการวิจัยระบบอากาศยานไร้คนขับซึ่งทำตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นโครงการวิจัยแล้วเราก็เห็นว่าโครงการนี้ เกิดขึ้นโดยคนไทยนะครับ เรามั่นใจว่าจะสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่นวัตกรรมต้นน้ำไปสู่ปลายน้ำ ผลิตโดยคนไทย คิดค้นโดยคนไทยแล้วก็นำไปสู่สายการผลิตอย่างแท้จริง นอกจากนั้นแล้วหากว่าเราสามารถ ทำสู่สายการผลิตให้ประจักษ์ให้เกิดความเชื่อมั่นกับทั้งในองค์กรภาครัฐนอกจากกองทัพแล้วเนี่ยหน่วยงานภาครัฐอื่นๆเช่นกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงเกษตรยังสามารถนำเทคโนโลยีนี้ไปปรับใช้ได้ทั้งด้านการสร้างอากาศยานไร้คนขับการตรวจสำรวจป่าไม้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้เมื่อมีการใช้งานอย่างแพร่หลายก็สามารถจะเป็นเครื่องยืนยันกับชาติต่างๆในอาเซียนหรือต่างประเทศว่าอากาศยานไร้คนขับของเราเนี่ย มีการใช้งานได้จริงรูปจริงสามารถที่จะนำไป จำหน่ายหรือให้ความช่วยเหลือกับประเทศรอบบ้านได้เช่นเดียวกันครับ
นะท่านผู้ชมครับนี่คือ ความคิดของ ความชาญฉลาดของคนไทยที่ผลิตนะครับผมผลิตแนวคิดที่ชาญฉลาดนะครับผมนี่คือฝีมือของคนไทยนะครับผลิตขึ้นมา ถือว่าเป็น แห่งแรกของอาเซียนนะครับผมแห่งแรกของอาเซียนที่ กองทัพอากาศไทยนะครับผลิตขึ้นมาเนาะโดรน ไร้คนขับขับเคลื่อนด้วยระบบแสงอาทิตย์นะครับผมนี่คือ คนที่ฉลาดนะครับคนไทยฉลาดนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมครับก็ จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณมากๆครับ